ถึงแม้มิวสิกวิดีโอ Love Sick Girl จะปล่อยออกมาให้ชมกันมากกว่า หนึ่ง เดือนแล้ว แต่แฟนคลับยังคงชื่นชอบและยังเข้าชมมิวสิกวิดีโอเพลงนี้อย่างต่อเนื่อง รวมถึงวิดีโออื่นๆที่เกี่ยวข้องอย่างภาพเบื้องหลังหรือฉากที่ถูกตัดออก แฟนคลับเสียดายมากที่สุดน่าจะเป็นฉากของ Lisa ในลุคเสื้อหนังมีหนามที่ดูเท่มาก ชุดนี้ไม่ปรากฏในมิวสิกวิดีโอเลย แต่หลายคนเข้าใจได้เพราะชุดอาจจะดูเข้มแข็งเกินไป ผิดจากคอนเซปต์ของเพลง แฟนคลับแสดงความคิดเห็นต่อเรื่องนี้ว่า Lisa ในชุดนี้คือดีมาก ฉากของจีซูก็ถูกตัดออกเหมือนกัน รวมถึงฉากจ้องมองของเจนนี่และโรเซ่ที่เต็มไปด้วยคาริสม่าด้วย ต้องเข้าใจนะว่าเวลา สามถึงสี่ นาทีไม่สามารถเก็บภาพเหล่านี้เอาไว้ได้หมด แต่ก็ยังรู้สึกเสียดายอยู่ดี หลายฉากที่ควรจะอยู่ในมิวสิกวิดีโอถูกตัดออกเฉยเลย ฉาก Lisa คือดีเลยนะแต่ถูกตัดออก ฉากนั้นก็ไม่ได้สวยมากแต่ก็น่าเสียดายสำหรับ Lisa เพราะถ้าชุดนี้อยู่ใน MV ต้องปังมากแน่นอน เหมือนเป็นชุดที่แบบผู้หญิงเจ็บปวดจากความรัก และพยายามใส่เกราะเพื่อปกป้องตัวเอง ชุดแนวนี้ไม่เคยเห็น Blackpink ใส่เลยนะ นอกจากนี้ยังมีเรื่องเมคอัพที่เน้นตาให้โดดเด่นมาก ต้องเห็นใจแฟนคลับ Lisa ที่ฉากนี้ถูกตัดออกทั้งที่เสื้อผ้าหน้าผมปังขนาดนี้ แต่ไม่ได้อยู่ในมิวสิกวิดีโอแม้แต่นิดเดียว ฉันคิดว่า YG คงเห็นว่าสไตล์นี้ไม่เหมาะกับ MV เลยตัดทิ้ง ฉันคิดว่ามันไม่เข้ากับ MV ครั้งนี้ที่คอนเซปต์เป็นพิงค์ มันดูเท่แหละแต่ว่าแค่ในฉากมิวสิกวิดีโอที่มีก็โอเคแล้ว นี่คือความเห็นส่วนหนึ่งของชาวเน็ตนะคะ